สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุชาดา มีสุขนะคะ รหัส หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสองสี่ วันนี้จะมาอธิบายการวิเคราะห์แนวตั้งและแนวนอนของบริษัทชาไทยจำกัดมหาชนค่ะ ซึ่งจะขออธิบายก่อนว่าแนวตั้งกับแนวนอนนะคะ คืออะไร แนวตั้งนะคะก็คือการย่อขนาดจำนวนเงินแต่ละบัญชีให้เป็นร้อยละ ซึ่งจากเดิมเนี่ยจะเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านนะคะ แล้วก็จะย่อให้เหลือเป็นรูปของร้อยละ พอเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น แต่ว่าจำนวนเงินนะคะเราก็จะเก็บไว้เพื่อเหมือนเอามาเปรียบเทียบกันทีหลังนะคะ ต่อไปแนวนอนนะคะก็คือการย่อหรือการทำให้เป็นร้อยละเหมือนกัน แต่ว่าตอนแนวนอนเนี่ยจะบอกได้ว่ามันเปลี่ยนแปลงจากปีที่แล้วกับปีนี้เป็นเท่าไหร่ แล้วก็เพิ่มขึ้นหรือลดลง ดีหรือไม่ดีอะไรทำนองประมาณนี้นะคะ ซึ่งแนวตั้งและแนวนอนนะคะ จะมีกิจกรรมทั้งหมดสามกิจกรรม ก็คือกิจกรรมจัดจัดหาเงิน กิจกรรมลงทุน แล้วก็กิจกรรมดำเนินงาน ซึ่งจะขออธิบายกิจกรรมดำเนินงานก่อน เพราะว่ากิจกรรมดำเนินงานนะคะ มีส่วนเกี่ยวข้องกับงบกำไรขาดทุน และงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จอื่น แต่กิจกรรมลงทุนกับกิจกรรมจัดหาเงินนะคะ จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับงบแสดงฐานะทางการเงิน ต่อไปนะคะ กิจกรรมดำเนินงานนะคะ ก็คือ รายได้ในการก็คือจะมีรายได้ในการขายนะคะ ในปี สองห้าหกศูนย์ นะคะ ซึ่งรายได้จากการขายของบริษัทชาไทยนะคะ มาจากชาและกลุ่มของเครื่องดื่มชานะคะจำนวน ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท และกลุ่มเครื่องดื่มน้ำผลไม้อื่นๆจำนวน สองร้อยสิบห้า ล้านบาท รวมในปี สองห้าหกศูนย์ น่ะเป็นเงิน ห้าพันสามร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท และรายได้จากการขายในปี สองห้าหกหนึ่ง นะคะ รายได้ก็มาจากกลุ่มชาและเครื่องดื่มเหมือนกันนะคะ แต่มีจำนวน ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท และกลุ่มเครื่องดื่มน้ำผลไม้และอื่นๆ เป็นจำนวนเงิน สองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท รวมรายได้จากการขายในปี สองห้าหกหนึ่ง นะคะ เป็นเงิน ห้าพันหกร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท ส่วนเปอร์เซ็นต์ในแนวตั้งของของปีนะคะ สองห้าหกหนึ่ง จะเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเรากำหนดให้ยอดขายรวมนะคะ เป็น หนึ่งร้อย ต่อไปนะคะ เปอร์เซ็นต์ในแนวนอนนะคะ หรือเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงปี สองห้าหกหนึ่ง นะคะ จะเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นมา หกจุดห้าสี่ นะคะ เพราะว่ามีการขายส่งออกเพิ่มขึ้น และเรานะคะ และบริษัทชาไทยนะคะ ก็ยังมีการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายอีกเป็นสี่ช่องทางนะคะ ทำให้รายได้เนี่ยเพิ่มขึ้น ต่อไปนะคะ ต้นทุนขายก็คือปริมาณขายคูณราคาขายนะคะ เอ้ย ปริมาณขายคูณราคาทุนค่ะ ขอโทษค่ะ และทีนี้ในปี สองห้าหกหนึ่ง นะคะ ต้นทุนขายหลักนะคะ ก็จะมีวัตถุดิบและวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ คิดเป็นประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนขายรวมนะคะ รายละเอียดของต้นทุนในปี สองห้าหกหนึ่ง นะคะ ก็จะมี เช่น วัตถุดิบ วัสดุสิ้นเปลือง และการเปลี่ยนแปลงในสินค้าสำเร็จรูปจำนวน สามพัน ล้านบาทนะคะ ค่าเสื่อมราคาและค่าจัดจำหน่ายจำนวน ห้าร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท ค่าสาธารณูปโภคนะคะ ก็จะเป็นเช่น ค่าเชื้อเพลิงแก๊ส ค่าไฟฟ้า ค่าประปานะคะ จำนวน สองร้อยสามสิบ ล้านบาท ค่าใช้จ่ายในการขนส่งจำนวน สามสิบสาม ล้านบาทค่ะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับพนักงานจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านบาทนะคะ รวมต้นทุนขายในปี สองห้าหกหนึ่ง เป็นจำนวนเงิน สี่พันสามร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทนะคะ ในปี สองห้าหกหนึ่ง นะคะ มีการแข่งขันทางด้านราคากับคู่แข่งในหลายช่องทางทางการค้า ทำให้ราคาขายเฉลี่ยต่อหน่วยของสินค้าโดยรวมนะคะ ลดลง มีผลทำให้อัตราสัดส่วนต้นทุนขายเพิ่มขึ้นจากปีก่อน ต้นทุนขายปี สองห้าหกศูนย์ จำนวน สามพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท เปอร์เซ็นต์ในแนวตั้งของปี สองห้าหกหนึ่ง นะคะ คิดเป็น เจ็ดสิบหกจุดสอง จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ และเปอร์เซ็นต์ในแนวนอน ปี สองห้าหกหนึ่ง นะคะ คิดเป็น เก้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับสูงขึ้นนะคะ ต่อไปกำไรกำไรขั้นต้นนะคะ ปี สองห้าหกศูนย์ มีจำนวน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท แต่ปี สองห้าหกหนึ่ง มีจำนวน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทนะคะ ซึ่งก็คือลดลง สี่สิบสอง ล้านบาท ลดลงเพราะว่าต้นทุนขายปี สองห้าหกหนึ่ง นะคะ สูงขึ้น และมีหน้าที่ชดเชยค่าใช้จ่ายอีกนะคะ เปอร์เซ็นต์ในแนวตั้งของปี สองห้าหกหนึ่ง เท่ากับ สอง ยี่สิบสามจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เปลี่ยนแปลง เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงหรือเปอร์เซ็นต์แนวนอนนะคะ ปี สองห้าหกหนึ่ง ลดลง สองจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือติดลบนะคะ เพราะว่ามีวงเล็บก็คือเกิดจากการขาดทุนนั่นเองนะคะ มีผลมากระทบมาจาก รายได้จากการขายที่เครื่องดื่มนะคะ จะขายได้เฉพาะฤดูร้อนเท่านั้น ส่วน ส่วนส่วนในช่วงอื่นเนี่ยจะขายยากมากนะคะ ทำให้มันลดลง ต่อไปนะคะ เราจะขอยกตัวอย่างกิจกรรมดำเนินงานไว้เพียงเท่านี้นะคะ ต่อไปขอเป็นอธิบายกิจกรรมการลงทุนนะคะ ซึ่งก็อยู่ในงบกำไรค่ะกำไรแสดงฐานะทางการเงินนะคะ ซึ่งกิจกิจกรรมการลงทุนเนี่ยจะขอยกตัวอย่างอันที่หนึ่งก็คือเงินสดและ รายการเทียบเท่าเงินสดนะคะ ซึ่งก็มีทั้งหมดหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเก้าล้านบาทนะคะ ซึ่งมาจากเงินสดในมือน่ะ เก้าหมื่น แต่ส่วนใหญ่นะคะจะมาจากเงินสดและเงินฝากออมทรัพย์ ถึงแม้ว่าดอกเบี้ยมันจะน้อยนะคะ แต่อย่างน้อยเราเอาไปฝากไว้แล้วก็ยังได้ดอกเบี้ยกลับมา ดีกว่าเราถือเงินสดเยอะๆไว้ในมือนะคะ มันแบบว่า ไม่ช่วยอะไรนะคะ เอาไปฝากไว้ดีกว่าเพื่อเอาดอกเบี้ยมานะคะ ส่วนเงินฝากออมทรัพย์นะคะ จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก ล้านบาทนะคะ ซึ่งเงินฝากกระแสรายวันก็จะมี เจ็ดพัน ล้านบาท เป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์รวมของสินทรัพย์นะคะ ในแนวตั้งก็คือ หนึ่งจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อไปลูกหนี้การค้านะคะ ลดลง หกร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท เพราะยอดขายเพิ่มมีประสิทธิภาพในการเก็บเงินเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ลูกหนี้อื่นนะคะ ก็เพิ่มขึ้นจาก ภาษีมูลค่าเพิ่มระหว่างขอคืนนะคะ สามสิบเจ็ด ล้านบาท ภาษีซื้อรอใบกำกับภาษีเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดพัน ล้านบาท รายได้อื่นคลังรับ สี่พัน ล้านบาท ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้าลดลง สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท ส่วน ลดรับและเงินสดสนับสนุนคลังรับลดลง หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทนะคะ อื่นๆอีก หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท ลูกหนี้อื่นนะคะ เป็นสินทรัพย์หมุนเวียน จะสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เร็วนะคะ แต่ว่าเงินน่ะเราจะสามารถเก็บได้ในปีหน้านะคะ เพราะว่าเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน ต่อไปนะคะ สินค้าคงเหลือเนี่ยจะเพิ่มขึ้น เจ็ดร้อยสามสิบหก ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้นมาเกือบครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเกิดจากสินค้าสำเร็จรูปของเราเนี่ย สี่ร้อยหกสิบ บาทตัวนี้นะคะ เป็นวัตถุดิบเพิ่มขึ้นนะคะ สองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ วัสดุสิ้นเปลืองอีก สิบห้า ล้านบาทนะคะ และมีการหักค่าเผื่อมูลค่าสินค้าลดลงอีก หกพันเก้าร้อย ล้านบาทนะคะ เปลี่ยนเป็นเงิน มาตัวนี้นะคะ จะสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ช้านะคะ ต่อไปเงินลงทุนในการร่วมค้านะคะ บริษัทชาไทยนะคะ ได้ไปร่วมลงทุนกับบริษัทในประเทศอินโดนีเซีย เพื่อผลิตและขายชาในประเทศอินโดนีเซีย แต่ว่าการขายชาครั้งนี้นะคะ ไม่เป็นความสำเร็จตามเป้าหมายไว้ เพราะว่าลงทุนผิดพลาด ลงทุนในปี สองห้าห้าเจ็ด นะคะ ขาดทุนมาตลอดทั้งปีเลย เงินลงทุนในการร่วมค้าลดลงไป หกสิบเอ็ด ล้านบาท เงินลงทุนต้นงวดนะคะ เก้าสิบห้า ล้านบาท สิ้นปีกิจการร่วมค้านะคะ รายงานผลปีนี้ขายที่ประเทศอินโดนีเซียเนี่ย ขายและผลิตได้ ยี่สิบ ล้านบาท มีค่าใช้จ่าย สามร้อย กว่าล้านบาทนะคะ ขาดทุนไป สองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท มีการรับส่วนแบ่งคนละครึ่งปี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มลงทุนเพิ่มไปอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะขอจบกิจกรรมลงทุนนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมจัดหาเงินนะคะ กิจกิจกรรมจัดหาเงินนะคะ ก็จะอยู่ในงบแสดงทางทางการเงินเช่นกันนะคะ ซึ่งกิจกรรมจัดหาเงินนะคะ ก็จะมีเงินกู้ยืมระยะสั้นนะคะ จากสถาบันการเงินนะคะ ลดลง ตัวนี้ตัวนี้นะคะ ถ้าลดลงเยอะจะเท่ากับดีนะคะ เพราะว่าเงินกู้ยืมระยะสั้นนะคะ ดอกเบี้ยจะสูง เราจะปล่อยเป็นในระยะยาวนะคะ ต่อไปเจ้าหนี้การค้าของกิจการอื่นนะคะ เพิ่มขึ้นเท่ากับดีเช่นกันค่ะ เพราะว่าไม่มีดอกเบี้ยนะคะ ต่อไปเจ้าหนี้การเจ้าหนี้ ค่าค่าซื้อที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะคะ ปีนี้นะคะ เราจะได้ที่ดินอาคารและอุปกรณ์มา แต่ว่าเราจะไปจ่ายเงินในปีหน้านะคะ ต่อไปเงินกู้ยืมระยะยาวจากสถาบันทางการเงินนะคะ ครบกำหนดชำระปีหน้า เราไม่ได้เพิ่งกู้มานะคะ แต่ว่าเรากู้มานานแล้ว ปีหน้าถึงจะกถึงจะกำหนดชำระเงิน แต่ว่าเหมือนเราเคยกู้มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เราจึงต้องทยอยผ่อนตั้งแต่ต้นปีนะคะ มี หนึ่งพันสี่สิบ สี่สิบสาม ล้านบาทนะคะ มีการกู้เพิ่มอีก สามร้อย ล้านบาทนะคะ ต่อไปนะคะ ส่วนเกินทุนจากการจ่ายโดยใช้หุ้นเป็นเกณฑ์นะคะ ก็ก็คือเหมือนกับว่าเรานะจะใช้การจูงใจพนักงานนะคะ ให้พนักงานมาซื้อหุ้นของเราในราคาถูก เพราะว่าถ้าพนักงานมาซื้อเนี่ยจะมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ว่าจะได้จากเงินเดือน แต่ว่าจะมีอันนี้มาได้อีกนะคะ ถ้าผลกำไรดีนะคะ ก็คือพนักงานก็จะได้เป็นเงินปันผลไปด้วยนะคะ นั่นก็คือกลยุทธ์ของฝ่ายบริหารนะคะ จะทำให้พนักงานตั้งใจทำงานด้วย แล้วก็เราจะสามารถขายหุ้นได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ กำไรสะสมนะคะ เพิ่มขึ้นเพราะว่ากำไรสุทธิหนี้สินระยะยาวของกิจการเนี่ย สองร้อยสี่สิบ ล้านบาทตัวนี้นะคะ คิดเป็น สองจุดเจ็ดแปด เจ็ดแปด ส่วน ส่วนใหญ่เป็นหุ้นกู้นะคะ การออกหุ้นกู้มีข้อดีคืออัตราดอกเบี้ยต่ำกว่าการกู้เงินจากธนาคารมาก และเป็นการออกทดแทนหุ้นกู้เดิมที่จะครบกำหนดไถ่ถอนในปีหน้า จึงทำให้หุ้นกู้โดยรวมนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลง แต่ข้อดีคืออัตราดอกเบี้ยลดลงนะคะ เงินกู้ระยะยาวจะครบกำหนดชำระในปีหน้า กิจการจึงได้กู้ยืมเงินระยะยาวมาใหม่นะคะ ส่วนในส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ บริษัทจดทะเบียนหุ้นสามัญไว้ หนึ่งพันสามร้อย ล้านหุ้นนะคะ หุ้นมูลค่าหุ้นละหนึ่ง หนึ่งบาทนะคะ และในและได้ขายหุ้นออกไปทั้งหมดแล้วนะคะ โดยในการขายหุ้นได้เนี่ยเงินมาสูงกว่ามูลค่า ส่วนของผู้ถือหุ้นส่วนใหญ่จะเป็นกำไรสะสมที่เกิดขึ้นจากการจากการที่สะสมมาตั้งแต่เริ่มกิจการแล้วนะคะ และได้แบ่งบางส่วนไปประกาศจ่ายเป็นเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นนะคะ ถือว่ามีความเหมาะสมเพราะว่าผู้ถือหุ้นนะคะนำเงินมาลงทุนในกิจการ จึงควรได้ผลตอบแทน โดยในปีนี้มีการประกาศจ่ายเงินปันผลทั้งหมด หกร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะคะ เพิ่มจากปีก่อน หลังประกาศจ่ายเงินปันผลนะคะ ปีนี้ได้แล้วยังมีกำไรสะสมเหลืออยู่อีก หนึ่งพัน หนึ่งพันล้านเจ็ดสิบหกล้านบาท เนื่องจากในปีนี้นะคะ กิจการทำกำไรได้ถึง เจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาท กำไรสะสมนะคะ ถือเป็นแหล่งเงินทุนภายใน หากมีสูง จะทำให้กิจการมีฐานะมั่นคง ส่วนของผู้ถือหุ้นหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสินทรัพย์สุทธินะคะ แสดงให้เห็นว่าสินทรัพย์ของกิจการมีภาระต้องจ่ายคืนให้เจ้าหนี้ทุกรายก่อน ส่วนที่เหลือจึงจะเป็นของเจ้าของสินทรัพย์ของกิจการมีภาระที่จะต้องจ่ายคืนให้เจ้าหนี้นะคะ ส่วนที่เหลือจึงจะเป็นของส่วนของผู้ถือหุ้น ดังนั้นจึงถือว่าส่วนของผู้ถือหุ้นเป็นรายการที่แสดงให้ทราบถึงฐานะของกิจการ ฐานะที่แท้จริงของกิจการ เมื่อพิจารณาส่วนของผู้ถือหุ้นในปีนี้ ส่งผลต่อหุ้นปันผลนะคะ ออกหุ้นเพิ่มไม่ได้แล้ว เพราะมีหุ้นเยอะมากแล้วนะคะ ในปี สองห้าหกหนึ่ง ไม่มีการออกหุ้นเพิ่มแล้วนะคะ เพราะจำนวนเงินเท่ากัน หุ้นที่ขายไปเป็นส่วนของเจ้าของ หุ้นที่ซื้อมาคือสินทรัพย์ ถือว่ากิจการยังมีความเสี่ยงอยู่นะคะ เนื่องจากมีหนี้สินสูงกว่าส่วนของเจ้าของ การมีหนี้สินมากก็ไม่น่าห่วงนะคะ เพราะว่ากิจการมีกำไรสูงกว่าดอกเบี้ยจ่ายหลายเท่า เพราะแสดงให้เห็นว่ากิจการสามารถทำกำไรจ่ายดอกเบี้ยได้ และที่สำคัญคือดอกเบี้ยจ่ายถือเป็นค่าใช้จ่ายที่จะช่วยประหยัดภาษีทำให้กิจการเสียภาษีน้อยลง ซึ่งแตกต่างจากเงินปันผลที่ไม่ถือเป็นค่าใช้จ่ายในส่วนของผู้ถือหุ้น บริษัทจดทะเบียนหุ้นสามัญ เมื่อมาพิจารณาหนี้สินที่ต้องชำระในปีหน้า พบว่ารายการที่มีมากที่สุด คือเกิดจากที่กิจการไปซื้อวัตถุดิบมาใช้ในการผลิตนะคะ ข้อดีของเจ้าหน้าเจ้าหนี้การค้าคือเป็นหนี้สินที่ไม่ต้องเสียดอกเบี้ย ข้อเสียคือต้องชำระ เร็ว ดังนั้นหากกิจการสามารถต่อ ต่อรองระยะเวลาการชำระหนี้ให้นานที่สุดได้ ก็จะช่วยให้กิจการมีสภาพคล่องเพิ่มมากขึ้นนะคะ หนี้สินหมุนเวียนนะคะ ที่มียอดสูงรองลงมา ก็ได้แก่หุ้นกู้ที่กิจการนะคะ เคยออกเพิ่ม ต่อไปนะคะ จะขอวิเคราะห์คุณภาพกำไรเพิ่มเติมไปนิดนึงนะคะ ซึ่งการ การวิเคราะห์คุณภาพกำไรนะคะ ก็คือจะบอกว่ากำไรสุทธิสำหรับปี สองห้าหกหนึ่ง นะคะ มีจำนวน สามร้อยสิบห้า ล้านบาทนะคะ ถือว่ามีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเป็นเงินสดสุทธินะคะ ที่ได้มาจากกิจการดำเนินงานนะคะ เงินไหลเข้านะคะ เยอะ เพราะว่าเรามีกำไรเยอะถูกไหมคะ ถ้าเงินไหลเข้าเยอะก็แปลว่ากำไรนะคะ มีคุณภาพ ซึ่งกระ กระแสเงินสดจากกิจการดำเนินงานนะคะ ก็คือลูกหนี้การค้า เพราะว่าเราเราเนี่ยได้ลูกหนี้การค้าเพิ่มมา แล้วเราก็เก็บเงินจากลูกหนี้การค้าได้เยอะขึ้นนะคะ เงินสดจึงเยอะขึ้นไปด้วยนะคะ แล้วก็มีเงินสดไหลเข้า สินค้าคงเหลือเพิ่ม จ่ายเงินเพื่อได้วัตถุดิบมานะคะ เจ้าหนี้อื่นนะคะ ก็มีการค้างไว้ในปีนี้เพื่อจะไปจ่ายในปีหน้านะคะ ส่วนแบ่งขาดทุนจากการร่วมค้านะคะ เคยถูกหัก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท เงินของเรานะคะ ก็ไม่ได้หายไปไหน จึงบวกกลับมานะคะ เพราะยังมีเงินอยู่ในมือเหมือนเดิม ที่หักนะคะ ก็เพราะว่าเพื่อการลงทุนนะเพื่อจะได้สะท้อนว่าเรามีกำไรจริงๆเท่าไหร่ หรือจะบอกก็คือว่าเราจะได้รู้ว่าเรามีกำไรจริงๆของเรานั้นอยู่เท่าไหร่นะคะ เงินนะคะก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ เพราะว่าเราก็เอาไปร่วมค้ากับอินโดนีเซียอยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือร่วมลงทุนกับอินโดนีเซียไปด้วยนะคะ ค่าเสื่อมราคานะคะ พวกตึกโรงงานเครื่องจักรคอมพิวเตอร์นะคะ ค่าเสื่อมก็จะอยู่ในต้นทุนขายและอยู่ในค่าใช้จ่าย ปีนี้นะคะไม่ได้จ่ายเงินออกไป เพราะเคยมีการจ่ายเงินออกไปแล้วตั้งแต่วันที่ซื้อสินทรัพย์มานะคะ ในปีที่มีการซื้อสินทรัพย์ก็จะมีการไหลออก จึงไม่ต้องมีการจ่ายเงินอีกในทุกๆปีที่ใช้นะคะ เงินจำนวน ห้าร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทนะคะ จึงไม่ได้จ่ายออกไป เงินสดจึงไหลเข้าเยอะ ไม่ได้จ่ายเงินนะคะ ขาดทุนจากการด้อยค่าสินทรัพย์ไม่มีตัวตนนะคะ ไม่ได้จ่ายออกไปในปีนี้ ค่าตัดจำหน่ายสินทรัพย์ไม่มีตัวตน มีการลดลดลง และมีการจ่ายล่วงหน้าค่าซื้อสิทธิในการใช้เครื่องหมายการค้านะคะ สินทรัพย์ไม่มีตัวตนได้รับการโอนสิทธิในภายหลังนะคะ ดอกเบี้ยจ่ายเกิดจากการกู้ยืมเงินมานะคะ เพื่อจ่ายค่าวัตถุดิบ ส่วนดอกเบี้ยรับนะคะ เกิดจากการฝากธนาคารที่ทำอยู่ทุกวันนะคะ อย่างสม่ำเสมอ จึงอยู่ในกิจกรรมลงทุน ดอกเบี้ยจำนวน เก้าแสนสองร้อยเจ็ดสิบ เก้าแสนสองหมื่นเจ็ดพัน นะคะ ลดลง ส่วนแบ่งขาดทุนจากเงินลงทุนในการร่วมค้านะคะ มีผลกระทบมาจากค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายในการขายนะคะ ค่าใช้จ่ายในการบริหาร ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแต่ไม่ได้จ่ายเงินนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกระแสเงินสดจากกิจกรรมลงทุนนะคะ เงินสดจ่ายนะคะ เพื่อซื้ออาคารและอุปกรณ์เนี่ยมีเงินสดสุทธิไหลออกจำนวน สี่ร้อยห้าสิบหก ล้านบาท แต่มีเงินสดจ่ายเพื่อซื้ออาคารและอุปกรณ์จ่ายไปจำนวน สามร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ จ่ายไปน้อยกว่าที่ซื้อ เพราะว่าจ่ายล่วงหน้าไปแล้วจำนวน สามร้อย เก้าสิบเก้า ล้านบาทนะคะ แต่ต้องจ่ายจริงที่ดินอาคารและอุปกรณ์ที่ซื้อมาทั้งหมดในระหว่างปี สองห้าหกหนึ่ง จำนวน แปดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ เงินสดจ่ายค่าหุ้นเพิ่ม ทุนสำหรับเงินลงทุนในการร่วมค้านะคะ มีขาดทุนจากการร่วมค้าและมีการจ่ายเงินออกไปในปี ร้อย ร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ และมีเงินสดจ่ายเพื่อซื้อสินทรัพย์ไม่มีตัวตนจำนวน เก้าพันสามร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะคะ มีการจ่ายออกไป เงินสดสุทธินะคะ ใช้ไปในกิจกรรมลงทุนไหลออก สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท และไม่และไม่ได้มีการขายที่ดินอาคารและอุปกรณ์นะคะ ถ้ามีการชำระหนี้จากการให้พนักงานหรือกิจการอื่นกู้ยืมทั้งระยะสั้นและระยะยาว อาจไม่ค่อยได้ดี เพราะว่า ต่อไปนะคะจะไม่ได้รับดอกเบี้ยแล้ว แต่ถ้ามีการนำเงินจำนวนนี้นะคะ ไปให้กู้ยืมด้วยอัตราดอกเบี้ยเดิมก็ต้องถือว่าดี เพราะว่าเราจะมีการขายเงินลงทุนชั่วคราวและมีกำไร โดยนำเงินจำนวนนี้นะคะ ไปซื้อหุ้นตัวใหม่หรือไม่ก็ซื้อตัวเดิมนะคะ ก็ต้องถือว่าดีเหมือนเดิม เพราะการลงทุนลักษณะนี้นะคะ ตั้งใจจะถือไม่นานอยู่แล้ว เพราะเมื่อขายไปแล้วก็สามารถสร้างรายได้เพิ่มได้นะคะทำให้เงินสดไหลเข้ามามากกว่ายอดที่บันทึกบัญชีไว้สำหรับการไหลออกของเงินสดเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ ถ้าเป็นเพราะว่ามีการลงทุนในที่ดินอาคารอุปกรณ์หรือสินทรัพย์ที่ที่สร้างรายได้หลักให้กับบริษัท ต้องถือว่าดีนะคะ เพราะว่าแสดงให้เห็นว่าบริษัทกำลังขยายตัว ถ้ามีการนำเงินไปซื้อเงินลงทุนระยะยาวมากกว่าเงินลงทุนในที่ดินอาคารและอุปกรณ์อาจจะมองว่าไม่ดีเนื่องจากไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีเกี่ยวข้องกับการดำเนินงานหลักของบริษัทนะคะ ยกเว้นแต่ว่าไปซื้อหุ้นในบริษัทย่อยที่มีความเกี่ยวข้องกันและทำให้การดำเนินงานในการ ในภาพรวมดีขึ้นนะคะ หรือกำไรสุทธิสูง ต้องถือว่าลงทุนได้เหมาะสม หากมีการลงทุนในสินทรัพย์ไม่มีตัวตนที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงาน เช่น ลิขสิทธิ์ที่ต้องจ่ายเพื่อให้ได้สิทธิในการพิมพ์หนังสือจำหน่ายนะคะ หรือสิทธิบัตรที่ต้องจ่ายเพื่อให้ได้สิทธิในการผลิตสินค้าที่ห้ามใครมาลอกเลียนแบบนะคะ ต่อไปจะเป็นอันสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือกระแสเงินสดจากกิจการจัดหาเงิน ซึ่งก็คือเงินสดรับจากเงินกู้ยืม เงินกู้ยืมระยะยาวนะคะ ลงทุนเพิ่มในปี สองห้าหกหนึ่ง จำนวน เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท และเงินกู้ยืมระยะระยะยาวนะคะ คงเหลืออยู่ในปี สองห้าหกหนึ่ง จาก ปีที่แล้วนะคะ ไม่ได้อยู่ในปีนี้จำนวน สามร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท ได้นำมาหักออก เพื่อจำนวนที่เพิ่มขึ้น ที่จะหาเพิ่มในปีนี้นะคะ ก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท เงินกู้ยืมระยะยาวที่เพิ่มในปี สองห้าหกหนึ่ง นะคะ กับเงินกู้ยืมระยะระยะยาวคงเหลือในปี สองห้าหกหนึ่ง และการจ่ายดอกเบี้ยนะคะ จะช่วยประหยัดภาษีได้ เพราะดอกเบี้ยจ่ายถือเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีสำหรับเงินสดไหลออกในกิจการจัดกิจกรรมจัดหาเงินนะคะ คือการจ่ายชำระหนี้ทางระยะสั้นและระยะยาว ข้อดีคือไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะคะ แต่ถ้าหากจำเป็นต้องกู้ใหม่ต้องระวังว่าตัวดอกเบี้ยนะคะ อาจจะสูงกว่าเดิมนะคะ หากมีการซื้อหุ้นคืนจะทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะลดลง และถ้าหุ้นตัวไหนนะคะ ถือไว้เองก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินนะคะ ปันผลให้หุ้นเหล่านั้น ถ้ามีการจ่ายเงินปันผลนะคะ ถือว่าเป็นการให้ผลตอบแทนกับเจ้าของที่ได้นำเงินมาลงทุน แต่จำนวนเงินที่จ่ายควรจะได้มาจากการดำเนินงานนะคะ ไม่ใช่ต้องหามาจากการกู้ยืมแล้วเอามาให้อย่างนี้นะคะ ไม่ได้ การขายสินทรัพย์หรือการออกหุ้นใหม่นะคะ ในภาพรวมกระแสเงินสดจากกิจกรรมจัดหาเงินจะไหลออกหรือไหลเข้าก็ได้ แต่ต้องเป็นไปอย่างเหมาะสมนะคะสำหรับสำหรับการวิเคราะห์แนวตั้งแนวนอน และการวิเคราะห์คุณภาพกำไรนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ หากดิฉันมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ